ติดลบติดลบ200 damage
โอ้ยเหี้ย
โอ้ย
แปด
กี่บาทน่ะ
แสนนึงแง่
โอ้ยอย่างน้อย ทำบุญแล้ว ทำบุญ
ไอ้น้องพี่กดคีย์บอร์ด
มันได้แสนหนึ่งไง
เฮีย
แล้วเก็บอันนี้ไว้ไกลหน่อยไอ้อุ่นมันดึง
ไออุ่น
เออมึงวางไว้บนกล่องมันดึงร่วงไปล่างเกือบแตกแล้ว
ไออุ่นหรืออุ่นใจ
แล้วเก็บไว้ไกลดีวะ
ไอผิดทางมาอย่างงี้ดีวะ
ทำอะไร
ตอนนั้นพี่หลงทางนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวรอมันจุกไอ้น้องเต๋าจะกลายเป็นจอมมารแล้ว
ไหนเอ้าไม่เห็นฮิวเลย
ไอ้สปีดมันเยอะนะ
เอ้าไม่เห็นฮิววะ
อ่ะ เอาแล้วแหละ
ไอ้เฮียหลอกกูไอ้หลวงพ่อ ทำกูงี้ได้ไงวะ
<chuckles> หลบ
หลบพี่ไม่ได้หรอกไอ้น้องหลบพี่ไม่ได้หรอกพี่เร็วกว่า level up ดิ level up ดิ up ที up ที
โอ้ อัพอัพ
อะไรอ่ะ เอ้ยอะไรเนี่ย
นี่ไง ท่าหนีน้อง มันมีท่าหนีอยู่อะ
ไหน
ก็เนี่ยท่าเนี่ยถ้ามึงเอาอะ
อันไหนเดี๋ยวเลย
ท่าหลบหนีในการต่อสู้ไงท่าเนี่ยมันเป็นแทนเวทแท
อ้าวเอาดิ
นท่าขโมย
เอาดิเฮีย <laughs> ไหนน้องเต๋าถวายยัง
เอา ทำเป็นท่าเอา
ถวายดวงใจ แป๊บหนึ่งนะกี่ช่องวะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโห
หก ไม่มี
อืม ไม่มี
แล้วก็ถอนธรรมดาก่อน สองตาเอา
อืม
ห้า สอง สามสี่
มีหนึ่งเลยย้อนกลับดีกว่ามั้ง
นั่นดิ
เออ มันก็ต้องทอยให้ได้หกอยู่ดีนี่หว่า แหม โดนล็อกเต่าดีวะ
อ้าวเหี้ย โอ้ไม่จริง
ตายก่อนไหมเนี่ย
จะไปเต่าไปจับมาดีไหมหรือฆ่าทิ้งตอนนี้
ไม่บินข้ามนะ
ไปตีเต่าแล้วกดยอมแพ้ไอ้
เรียกรวมดิ มันไปเลยใหม่
คืออะไรวะ
อะไรเนี่ย สลีปเหรอ ไม่ save ไง
นอนเลยเสียพัน
save เหรอ
เหมือนมันฮิววะมันขึ้นไปฮิวเลยอย่างเมื่อกี้เนี่ย
ถ้านอนแล้วจะหิวพี่
กูตายก่อนเนี่ย
ตายคาคาสิโนไอ้เหี้ย แล้วกิน poison potato เข้าไป หมดแล้วจะกินอ่ะ กินไอโตเชอรี่แทนเห็นไหม
ทางเดียว มีทางเดียวทำให้วิวัฒนาการเนาะ
น้องก็ตาย
ให้กูเริ่มคนแรกสีนี่เฮียกูลงตีมานานแล้วเว้ย ตายแน่
หลบดิ ไม่ตาย เคาน์เตอร์โชว์สักทีดิ
อี
เอาไปกูสักทีเวลขึ้นได้กู วิวัฒนาการบราซิลกูไม่
แต่น้องก็กินตัวเองเนี่ยตายนะ
โอ้โหตายเรียบร้อยไม่รอดละ
เฮ้ย
อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
เรียบร้อยแมลงทำงาน
ยอมอะไรกินของ
เอาไอ้เหี้ย
แมลงในตัวน้อง มึงต้องให้คนอื่นไหมแมลง
มากินกู กูทำไม
เอาอะไรมาให้คนอื่นอะมันถึงจะกินของ
อ๋องั้นเหรอ
เออมึงต้องไปตบคนอื่นแล้วยัดแมลงใส่ตัว
เฮ้ย
แต่น้องไม่นานได้
ตาย
หวยเมื่อไหร่กูจะ
ไหนบอกแล้วมันหิวเลือดไม่ได้
วัฒนาการ วัฒนาการเร็ว
เฮ้ย ปวดไป
เร็วเข้า
แม่งไม่ได้คนแรกกันตลอดเลยไอ้เหี้ยกูได้เริ่มวันหลังตลอด
เฮ้ยกูเลยคนแรกมาเถอะ เออ ขอหน่อยเร็วเซกูไม่พี่กินตัวเองตายแล้ว
มันอาจจะนี่ ปีศาจตัวเทิร์น อาจจะมันเริ่มก่อนทุกเทิร์นป่ะค่ะ
อะไร curse all
ขานเจียว
แต่ก็โดนแดกเนาะ แต่แมลงใน
ไม่
ได้ว่า
ตัวน้อง
ไม่ได้
เดี๋ยวก็โดนเตะ
เต่ามาแล้วดู
อืมโอเค
มันต้องทอยสองครั้ง
ต่อมาแจ็ค
น้องทอยครั้งเดียวไม่ได้
มัน กี่รอบนะพี่
อาชีพฮีโร่เนี่ยมันต้องปลดล็อกทุกอาชีพเลยใช่ไหมถึงจะได้เป็น
เจ็ดหก
น่าจะ ลองดูดิ
และโลโม่ขึ้นนี่คืออะไรอะ
โลโม่คือ
โรบอท
เฮ้ยไอ้เต่าได้
เออ robot
เอ้ย
กูคิดว่า
ไม่ได้
เอาวิ
โลโม่
พี่
เออว่ะ
ไม่ถึง
ก็ไปซื้อสปิน
ไง
มีสายนินจาด้วยที่ว่า
ให้เต่า
นะ
สายซามูไร
ไปซื้อสปินข้างบนดีกว่าข้างบนนะข้างบนนู้นถูกแล้ว น่ะ
ซามูไรกับนินจาแล้วก็มัง
นี่นะ
เออ
ไปมังเนี่ยกูจะได้มังละเดี๋ยวกูต้องไปเปลี่ยนอาชีพก่อน
ไอ้เหี้ยอะไร ยังไม่โผล่เลย
กูจะเป็นมังไง ตอนนี้ก็เอาสแตทมาเยอะแล้วกูต้องเป็นมัง
ตายก่อนไหมเนี่ยมันจะได้เป็น
ไม่เป็นไรน้องตายเดี๋ยวก็เกิดไม่ตายถาวรนั่นเลย
เฮ้ย
มันดูกูโดนกูจะตายคาสิโนแล้วเนี่ยแม่งไล่ไปเลยจะเอาฆ่ากูแล้วจะดูความสุขกูไปแล้ว
หนุนสมองไง ต้องมีจากเรื่อย เอาไปเผาฟืนดิดูด้วยเผา
เอาดับไปอัดเนาะเอาดับไปอัด
แต่กาวร้อนนิดหน่อย
โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยปิดเมือง
เห็นในโอ๊ตนี่หว่า
โอ้ตายได้ละหนึ่ง หืม
วัฒนาการเร็วน้องเร็ว
แม่งไม่หมดสักทีเยอะ
มันไม่ติดตายนะโอ๊ตพิษมันติด
วัฒนาการเร็ว
<laughs> ไม่ตายแต่กูโดนมันตีตาย <laughs> เพราะกูเริ่มทีหลังอะ
ตายเริ่มก่อนที่
ก็ลงคาสิโนดีวะ
ว่าใจแล้วแหละ
ลงคาสิโน
ลงไม่ได้เอาเรียบร้อยตาย <laughs> ตาย
ไม่ตาย
คนยอมแพ้มอนนี้ เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วยิปโอดูดเอ้ย
เฮ้ยโรบอท
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
ไอ้
ยา
เต๋า
ฮะ
ตาย
มันขายเต่าเอ้ย
ทำไรอ่ะห้าคนได้เลยเหรอ
ไอ้เชนี่
เออ มันโหดนะ
ตายไอ้เหี้ย
เก่งนะ
อย่าไปจำวานเลยมึง
เฮ้ย
กลาง
เฮ้ย
เดี๋ยวรอกินข้าวก็
มันเสียเงินค่าอย่างเดียว
ไอ้เหี้ยเด็กของกูไปเยอะเหรอ
แล้วไงวะ
มาละเต่าจะไม่ได้เป็นเนี่ยจับมาที่เขาว่า
ไม่เกินไปไหม
แต่ต้องมาตั้งแต่เมืองแรกเมืองสามเลยนะฮะเต่าไม่ได้เซฟเมืองอื่น
ไอ้เหี้ย
โอ้
มาเซฟมาแล้วจบ
ตาย
ไอ้เหี้ยลงตรงกลางพอดีเลย
ตาย ตายเมืองน้ำตกท่าน้ำด้วย แห้ง
อย่าพัฒนาการเอง
เอ้ยทำไมกระจอกน้องไม่เก่ง
ป่า
ไม่เก่งแต่มันเริ่มก่อนแบบโอ้นั่น
ไหนแน่จริงก็
มันเลิกก่อนอีกแล้วมันตรงนี้แล้วอะ
เคาน์เตอร์กูดิ
หลบฟึบ
แทงป่าเออ โอ้อปฏิสิวะ
เดี๋ยวแล้วมั้ง
อปฏิวะ โอ้
เต่า
หืม โอ้
ถ้าเต่ามันลงช่องธรรมดาโดนหุ่นยนต์ตบทันที
ที่800เหรอ
<laughs>
โอ้เต็ม
ที่ 800
หนึ่งสอง
มันก็ต้องวัดดวงอะ
ห้าโอ้โหไม่ได้
วัดดวงลงข้างหน้าเลยเดี๋ยว
ดูจอคอนเนอร์ดิวะ
ข้างหลังข้างหน้าก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่เอา รอด
เอ้ยรอดวะ อีเทิร์นไง
แต่ถ้ามันลงปุ๊บมันเจอทันที
จริง
จอคอนเนอร์ไง
เก่งจริงลงช่องเหนือสิวะ
เออ
ลงปุ๊บเจอทันทีอ่ะ
จอคอนเนอร์
ต่อเต็ม
เออลองไปจอมมาแล้วก็ลองไปตีวันนี้
เออสูสี
ไม่รู้สี จะมาสเต็ปเต็มเนอะ
ก็บอ
โอ้
ทำไงอ่ะ สู้ไงอ่ะ
ทำใจ
ทำใจ เกมนี้มันก็แบบนี้แหละ
สู้ไม่ได้เลยใครให้มึงสู้อะ
ไอ้โอ๊ตมันสั่งตายรู้ไหม
อ้าว
อืมผมรู้
นายกูบอก
มาก่อนน้อง
เห็นแล้ว
โนด
มันโดนแค่ศูนย์มันไม่โดนถึงตายมันจะเหลือเลือดไว้ให้
เอ้ยไม่ตายได้ไงวะ
มัน exterminate exterminate
เน็ตรุดเน็ตรุด
เออ
โยด กดให้ไหมน้อง
กดไม่ได้มันเป็นจอยมันอยู่
เข้าก่อน เจอกูไปก่อน
เกิดอะไรให้จุกมันกดดันอะไร
เออ
เชิญก่อนก่อนจะเฮียอะไรกูตาย
อะไร
น้องวัฒนาการนะ ย้อนกลับอะ
มีวันละการเฮียจะฆ่ากู
<laughs> ในการกลับแบบวีซีบัญชี
เอ้า หลุดอีกแล้วตัน
ไม่ใช่มึงไง
หลุดไปแล้วมันเป็นเฮียอะไรมันหลุดไป
แล้วกูเจอ
มาด่าน้อง
จะได้
เชิญใหม่
ให้จุกเอาตัวไปตายแล้วกัน
เชิญใหม่ เชิญใหม่
พี่เองน้องไม่รับผิดชอบเอง
เชิญใหม่
ไงเราก็ไม่รอดแล้ว
เฮ้ย
รอดดี
เรื่องไงไม่รอดอ่ะ
รอด
ให้จุกมันเล่น
พี่เองน้องใจเปล่า
มันไม่เห็นเข้าเลย
พี่ทำน้องตายน้องมาฆ่าพี่ได้เลยแล้วพี่จะกดหนี
ไม่เห็นเข้าเลยเลยร้าน
กูเจอแล้ว
เออเดินไปเลยก็ได้ไหม
ไม่หรอก
มาแล้วมาพี่เอง มาก่อนก็ได้ อ่ะไหนก็ไหนนะอ่ะมา พี่เองน้องพี่เอง โอ้ได้หกเลยนะ ลงดีแล้วเนี่ย
ดูข้างล่างดิ เราจะถึงคาสิโนนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ข้างล่างดิคาสิโนให้มันดิ
เฮ้ย
ไอ้ที่นี่ไม่งไปตายให้มันไอ้สัส
ไม่ตายโง่ตรงนี้แหละเห็นไหม
ไม่ตายเฮียแล้วมันต้องเจอมอนต่ออยู่ดี
อะไรเนี่ย อะไรทำอะไร
กดมา
โอเคโอเคโอเค
ให้ของ เอ้า ไม่ตายแกไอ้เฮีย
ไม่ตาย โอ้โห เฮ้ย
แต่น้องก็ตาย
<laughs> ไม่ตายน้องไม่ตาย
เฮ้ยแต่น้องก็ตาย
โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ยมึงได้ก่อนว่ะไอ้เฮียแม่งดวงมันทำด้วยอะไร
เฮ้ย เอาปะทีสิวะ อือ
เฮ้ย
โอ
จุก้มาเนี่ย
มาอะไร เอาปะทีเอาปะที
พี่ว่าน้องมาแล้วแหละอัพแล้วเนี่ย
โอ้ ตรงนั้นจิวะ
ไอ้เฮียพี่ว่าน้องเริ่มมาแล้วแหละ
มาอะไร ไอ้นั่นนะหากจะมา <laughs> ไอ้นั่นนะ
อะไรเหรอ
อย่างน้อยยังไม่ถึง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ภาวนานะ
อันนี้ก็หกเลยใช่ป่ะพี่ เดี๋ยวนะเพิ่ม
ต้องได้แค่สองหรือสามก่อน
โอ้โห
ไม่งั้นมึงถ้าลงช่องเหลืองแตกเลย
โอ้จบ
รอดรอด
อ๋อรอด เฮ้ย อืมเก็บภาษี โอเค หรือว่า ความน่าเบื่อที่ฉันมีณตอนนี้จะเอาไปลงที่ใครดีล่ะ
ไอโอ๊ตไง
ลงกันทุกคนแรงเลย
ไม่คนที่อะไรแล้วก็ไอโอ๊ต
พี่ก็พี่ก็ใช้เวทใส่ผมเยอะไม่ได้เหรอ
ไม่มี
เฮ้ยอะไร
พี่เบคนนั้น
ไม่มีทาง
พี่เบคนนั้น
โดนแน่ <laughs>
โชว์เลยศักยภาพพี่ล็อกน้องนะ
พี่ล็อกไม่ทันน้องหรอกนะ
เดินหน้าไปถึงแล้วจบแล้ว ไอ้ยแต่มันมีห้านี่หว่า
ถึงแล้ว
ห้าคิตตัน
ผมมีคริสตัลห้าอย่างไงล่ะ
เดี๋ยว
อะไรอะ
<laughs>
ทำอะไรอะ
อะไร
จะได้เป็นจอมมารแล้วนะ
เต่ามันจะ ตาหน้าไอ้เต่ามันไอ้นี่เนาะ
เอ้ย
เป็นเซอร์มึง โอ๊ตมาเองเนี่ย
โดนเซิงแน่โดนเซิงกระจุย แล้วก็จะเสกอ่า
ไอโอ๊ต อ่ะ
เอา
แล้วโอ๊ตหาย
พี่ได้ไหม ก็แก๊กก็แก๊ก ไงโอ๊ต
เชิญใหม่
เจอแล้วก็มึงเข้ามาแล้วแม่มึงไม่ตายไปไอ้เฮียจุกแม่งพามึงไปลงมึงเจอเด็ก
นี่
เข้าละเรือไม่ตาย ไหนอะเชิญ
ตายน้องเห็นไหม
มันพลาดไปแล้วเธอนั้นน่ะ แม่งไม่ตายเฮียมันเจอเด็ก
ไปยืนนี่
แน่นอนที่บอกแล้วไม่ตายหรอก
ก็ถือว่าโชคดี
อืมไกลนิดหน่อยนะ
เปลี่ยนเป็นจอยเดียว
กูยังไม่หมดค่าหวยอีกเหรอเนี่ย
หมดข้างหัวแล้วก็ยังไม่ตายไง
มันต้องตายขนาดเรื่องไงวะ
เอ้าไม่ก็107 วัน
เอาจอยกูกดไม่ได้เอา
แบบดิกดดิ
เหลือหนึ่ง
แต่จริงมันเหมือนถึงคาสิโนอะไอ้เฮียจุกไม่ยอมไป
มันไปไม่ได้มันติดอยู่
เออ
ไม่เออ
เฮ้ย
ทำไมกูไม่อยู่ข้างบนนี่เลยอ่ะ
ไอ้จวนพามาไง
จะไปทำเหี้ยอะไรแล้วกูจะหนียังไงอ่ะ
นั่นนะก็ได้นะ
กูจะให้มันมาลงล่างไอ้เฮียมันก็มาขึ้นบน
ก็ถึงแล้วนะ
ถึงเหี้ยมันไม่มีจุดลงปลอดภัยมันมีจุดเหลือง
พี่หลบมอเตอร์ให้น้องเข้าใจไหมฮะ
หลบเหี้ยอะไร
สุดท้าย
จะฆ่า
อะมันก็
ก็โดน
น้องเนี่ย
มึงลงไม่ได้อยู่แล้วคาสิโนอ่ะก็มันบล็อกช่องอยู่อ่ะ
เหลืองก็บนเหมือนเดิมอะ ไอ้จุดนี้ก็จุดเขียวสิวะจะลงกับเหี้ยจุดเหลืองไง
ไม่มันลงไม่ได้เห็นไหม คาสิโนมันเข้าไม่ได้อยู่แล้ว
มากูไม่หมายถึงคาสิโนหมายถึงที่ปลอดภัยไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
เอาเลย
มึงก็ดูเรื่อง
เอาตายไป
มันตั้งใจมันตั้งใจฆ่าน้องเนาะ
ไปตั้งใจ
มันจะแพ้มอน
โอ้เรียบร้อยตาย
กูพามึงไปหาเด็กกันนะ
ตายไปโอ้
จ่ายแล้ว
กูจะแพ้ไม่ได้เนี่ยมึงโดนอะไรเอ้า
เอาหลบ
เฮ้ย
หลบได้
เออ
ไอ้เหี้ย
คนจะไม่ตายก็คือไม่ตายจริง
ถามจริงไอ้เหี้ยโอ๊ตมันอะไรเนี่ย
อัพแล้วไอ้เหี้ย
ตัวมึงทำด้วยอะไรเนี่ย
เวอัพดิ
ผมบอกแล้วทำบุญด้วยเสาไฟฟ้าไงเหมือนที่โอ๊ตมันกล่าว
เฮ้ย
เวอัพแล้ว
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
โอ้ยกระดอน
ไอ้เหี้ย
แม่ง
เป็นก็พี่จะใช้ต้องรอดมาได้
มาวะ
ขอบคุณคุณจ้า
เสาไฟฟ้าพี่
นี่กระโดดจังเลย
ของหาย
เย็นโดนแดกก่อนไม่อยู่เลย
ไอ้ขวยเอ้ย
ใช้ที่น้องของในตัวเรา ไม่ต้องหรอก ใช้ไม่ได้หรอก มึงต้องยัดให้คนอื่นไหมต้องตบเขา
เฮียหมดแล้วมันแดกของกูหมดแล้วเฮีย
เซฟไปเนาะ สี่เฮ้ย
เอ้ย
เกิน เกินไอ้เหี้ยสี่อะ
ขวย
ไอ้เชิง
กูหาใช้เลย
จะตบพี่เปล่าเริ่มใหม่นะ
ไง
เริ่มตรงนู้นใหม่เลยนะ
<laughs>
เหี้ยขโมย
มาฝังเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่มันขโมยสลับก่อนหลัง
สวัสดีครับน้อง
น่ะเมื่อกี้กดใช้ได้
เงินร้อยตาย
ๆตายอะไรไม่ตาย
ไม่รอด
คิด
ไอ้เหี้ย
มึงดู
ไปเอง
มันก็
เวทมันกับเวทมึงดิ
เนาะ <coughs>
แค่เวทก็ต่างกันแล้ว
มันกด
เฮ้ย
มันจบลงแล้วล่ะ
หนีไปเนี่ย
กดหนีด้วยความรวดเร็วไง
ไม่มีแล้วไม่ได้กดยอมแพ้มึงต้องไม่มึงต้องเริ่มโจมตีก่อน
กดไงไม่มี ไม่มี อะไรวะ
ก็เมื่อกี้มึงได้สลับการ์ดกับกูมึงไม่กดอ่ะ
ตาย <laughs> กูว่าแล้ว
ก็มาเดียงเลย
เมื่อกี้มีสลับการ์ด
มึงไม่ยอมเวทดีเวทมันต่างกันขนาดเนี้ย <laughs> จะสู้ยังไง
อ๋อมันสลับเรามันสลับได้เหรอ
ก็เมื่อกี้มึงขโมยสลับการ์ดกูอ่ะถ้ามึงเอาไปก็สลับได้
อะไรกูไปเอาแมลงกูไปดิเอาแมลงกูไปดิ
อย่างนั้น สนุกไงเลย
เอาทำเหี้ยอะไร
ยึดหอกมันมายึดหอกมันมาเอาหอกมันมา เอาหอกมันมาโกนผมมันก็ได้
อย่า
นี่
โกนผมมันโกนผมมัน
ไอ้เหี้ยดิ
โกนหัวมัน
ไอ้เหี้ยดิกดหัวกูไอ้
โกนหัวมัน
แพ้สไตล์เนาะ
กูไอ้ กดหัวกู เอาไปเยอะจริงนะ
ไอ้ดำจริงแล้ว
ขโมยหอกยังไม่กดตอนนี้
โอ้เราจะตายกันหมด
กำเนิดจอมมาร
เหี้ย
กระทืบไหม
ได้เนาะ
ก็สู้กับคุณเจอกูก่อนแบบมึง
ที่แปดที่แปดร้อย
ไอ้เต่าหุ่นยนต์ขี้แตก มันก็ได้เวลเยอะด้วยโอ้เต่าหุ่นยนต์อะ
ได้อะถ้ามันสู้ได้เปล่า
ดูได้ดิสแตทมันตันอะ
ดูก่อน คุณยงก็ตันเหมือนกันแม่
หรือไม่ตันวะ ไม่ตัน
I need more
ไม่ 500นี่
ใช่หรือ
แต่มัน500ถ้าจำไม่ผิด
ใช่อะ เฮ้ย รู้ว่าแทรกแซงวะ ไปซื้อคาถาเวทราคาเต่า
เอ้ยได้
เอ้ย
มีเธออันเดสไหม
อันนี้ลุมยิงที่ช่วยกันลุมยิงที่เหลือให้ ลุมตี
ปะน้องสาวอัศวินในตำนาน
เออดี
สาวอัศวินในตำนาน
เฮ้ยแต่ไอ้เต่ามัน ไม่ได้ดิไอ้เต่าสปีดเยอะเกิน
เยอะกูอีกเหรอ
ก็มีโอกาสโดนอยู่มันไม่กัน100%แน่
เยอะกูอีกเหรอ
ไม่รู้ว่ะการร้อยเปล่า กูต้องไปซื้อสปรินต์ก่อนแม่งเดินไม่ถึงไหนเลย
จะฟาดให้ไม่ยั้งเลย
เดี๋ยวแม่ง
มึงหมายถึงก่อนแล้วน้องค่อยพูด
ตามไปพี่ทันก่อนแล้วกันน้อง
ได้เลย
ๆทันดีกว่า
ถอยแต้มปีศาจให้ได้แล้วกัน
เออ มึงดูไอ้เหี้ยไปยังมีคนตายกันอยู่ทั้งสองคนนี่
<coughs> มึงไม่ตาย
พวกกูเอาดาบเอาดาบกู
ติดพิษไม่เลิก
ยังติดพิษอยู่อีกเหรอ
ติดพิษไม่เลิก
มันก็อัพน้องไม่ได้แล้วสักหน่อย
เอ้ยหายแล้วหายแล้ว หายแล้ว คาสิโน
โอ้เลย
ไม่
จะได้นะ กล่องแดงอ่ะ
มึงจะเอากูไปตายยังไงอะเฮ้ย
วิจี โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยเนาะ
ไอ้เหี้ย มีนางฟ้าฟันน้ำมนต์มาเลยเอ้ยอะไรนะโอ้ย20เลย
กูรวบรวมตังค์อยู่ตรงไหนแล้ว โอ้ย
อะไร 20เลย
ไอ้แค่แต้มแค่แต้ม แต้มแต้ม
เขาแต้มอะไร
แต้มเอาไปใช้ skill มันไง
อีก 13 อันอ๋อ
อ๋อ
โอ้แต่6,000เองด้วย
อันนี้อะไรอ๋อ summon แต้ม summon
อืม แต่600หุ่นยนต์มันจะตัดกี่วะ500วะ
อ่า อะไรอันนี้
แต่
โป๊กเกอร์ นะฮะ
มันมี day off ด้วยไอ้เหี้ยมี day off ด้วย เหี้ย
Come here นี่ไง Come here นะโอเค เดี๋ยว ขอไป spin ก่อนนะ
ไปไหนได้บ้าง
ไหนนะ
ไปไหนไปไหน
มันอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยอ๋อ
ไปตีบอสไป
ได้แค่ตรงนี้เหรอ
ไม่มันตีไม่ได้มันจะไป
มันตีบอสไม่ได้ไงล่ะ
buff แทน มันจะ buff บอสแทน
เฮ้ย
ฮิวเลือดตัวเองด้วยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยฮิวเลือดตัวเองด้วย
ใช่แล้ว
อืม อ้าว
ทำไร ไปชาร์จปิดไมค์แล้วเดี๋ยว หาไม่ได้ ไปซื้อเมจิกเลยก็ได้ปะ
เหี้ยยอมแมวแกไอ้เหี้ย ยอมแมว
ได้สีแล้ว
เกลียดจริงเลยเหี้ยกอบลินเหี้ยเลย เอากันชัด กอบลินเหี้ย
<laughs>
อืม ติดพิษไม่เลิกจริงเลยต้องมียาแก้พิษ ราจังกูกดไม่ได้ อืม อันนี้อะไรอะ
กินไวน์เนาะกินดิ
คืออะไร
ไวน์ไง
เอามาทำไมวะเอาไว้ให้ราชา
แชมเปญชั้นเลิศ
อืม อ่าได้เลขคนแรกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าวเรียบร้อยเน็ตแดง
อืมกูปั๊มไปอยู่ตรงไหนเลย
โอ้ ไม่เกิดอีกเลย
อืมอย่าไป
ไอ้เหี้ยมันก็ตามกูทันสิวะ
ไม่ตื่นแล้วเหียไปจับวัน
ไม่ตามกูทันสิวะ
จับวันจะมาถึงกูแล้ว โอ้ยได้50เลยไอ้เหี้ย อะไรมันเก็บแต้มเร็วไอ้เหี้ยอีกตั้ง 12 วันก่อนคืนล่าง
เออ 2 วัน ไหนขอดูดิแต้มสะสม
คำเฮียพี่ไอ้น้อง
เดี๋ยวค่อยคำเฮียที
มันยังเป็นกล่องอยู่เลยไอ้เหี้ย
พี่ไปลงเลยน้อง
มีครับเหี้ยอะไร
น้องคำพี่ไปลงเลยน้องคำเฮียพี่ไปเพื่ออะไร
มันเป็นกล่องอยู่เลย
Come here
โอ้ยใช้ดูที่ได้ผลไหม ด้านล่างน้องด้านล่างเลยแล้วเดิน
<chuckles> มาเลยพี่ชายโอ้ 20
เฮ้ยได้อยู่ โอกาสหลบโอ้โหแค่20%เองเฮียมันหลบได้อีก
ปึ๊บ โอกาสที่จะโดนน่ะไม่มีทางโดนหรอกนะ
อ้าวจ้างดิแล้วบอกอีกตัวนึง
โอ้ ให้ตังค์ไปน้องจะจบเรื่องไป
ก็เรียบร้อยนางฟ้า
เอ้ย
ได้อะไรบ้าง
นี่ก็มีที่โหลดิ เต่าเป็นสูตรไปแล้วเอาไว้เต่าเอาเป็นสูตร
ไม่ฉันที่โหล
จับไปศูนย์เลย
เฮ้ยให้มา
โอ้ย แจ็คเลย
กูเองครับ
ใจ
โอ้สวัสดีครับ
อารมณ์ดี แต่บ้างช่วงนี้
เหมือนเดิม โอโจ้ด้วย
เหมือนเดิม
โอ้